อืม
เดี๋ยวผมอย่างนี้ดีกว่า เอาร้องเพลงระยะปลอดภัยนี่แหละ แต่ผม
อืม
ขอเป็น conductor
conductor
อ่าเดี๋ยวผมมีไม้มาครับ นี่มามาจากร้าน อันนี้ไม้ conductor เลย
ไม้ conductor
ใช่มาจากชายสี่
อ๋อ
อ่าร้านชายสี่นะครับ
ครับ
ก็ง่ายๆครับง่ายๆ ถ้าตรงนี้อยู่ตรงกลาง
ครับ
ก็คือคุณว่านก็ร้องปกติ
ปกติ
อ่าแต่ถ้า ขึ้นอย่างนี้ก็คือเสียงสูง
เสียงสูง
อันนี้ก็คือลงต่ำ
เสียงต่ำ
อ่า
ครับ
แต่ถ้าผมวนอย่างนี้ จองวองแจงแวง
จองวองแจงแวง
อ่าจอง
สี่พยางค์อย่างนี้จองวองแจงแวงจองวองแจงแวงโอ
อ่า อ่า อ่าใช่ถ้ายังวนอยู่ก็ต้องจองวองแจงแวงเรื่อยๆ
เคครับ โอเคครับ
แต่พอดึงเข้าหาตัวนี้ต้องมาแล้วโบ๊ะ
โบ๊ะ
สามสี่
ช่วงเวลาดีๆที่เธอและฉันไม่ต้องกังวลอะไรเป็นช่วงเวลาดีๆที่เราทั้งสองจะมีแต่ความเข้าใจวันนี้เป็นวันดีๆวันนี้เราควรจะทำอะไร
มาแล้วนะจะมาแล้วนะ
โอ้ วันที่อะไรอะไรก็ดูจะเหมือนจะคอยเป็นใจให้กันวันนี้จะทำอะไรก็ดูจะไม่ต้องระแวงหรือว่าวันนี้คือวันดีๆมีฉันและเธอคนดีเท่านั้น โอ้
Buff Talk.
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับพบกับรายการ Buff Talk รายการที่เราจะถอดสมองและมาลองคุยกันครับ สำหรับ อี พี นี้พบกับ คุณว่านธนกฤต
ครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ผมสวัสดีหรือยังฮะ
สวัสดีได้เลยครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคุณดูครับ
สวัสดีครับ
ครับ
อ๋อไม่จริงๆไม่ต้องก็ได้ไม่รู้ว่าจะมีคนดูหรือเปล่า อี พี นี้
เอาละสิบหายแล้วสิ
อืม
ครับโทษทีครับ
อ่าเริ่มต้นด้วยการแนะนำตัวก่อน
ครับ
ว่าเป็น ชื่ออะไรทำอะไรอยู่
อ๋อ ผมชื่อว่านครับว่านธนกฤตพานิชวิทย์อ่า
ครับ
ก็ทำหลายอย่างครับเรียกรวมๆว่าอาชีพรับจ้างทั่วไปก็ได้ครับ
อื
ใช่ครับ
มชื่อชื่อเล่นชื่อว่านใช่ไหม
ชื่อว่าน
ชื่อว่านนี่ มันมีที่มาไหมครับทำไมถึงต้องเป็นชื่อว่าน
มันมันมันมีครับคือตอนเด็กผมสงสัยเหมือนกันผมก็ถามถามแม่เพราะว่าที่โรงเรียนด้วยกันเนี่ยเพื่อนอนุบาลเพื่อนประถมเนี่ยไม่มีชื่อซ้ำผมเลยส่วนมากชื่อนัทชื่อบอล
อืม อืม ครับ
ชื่อโน้ตอะไรพวกเนี้ย
ครับ
ผมก็แบบเฮ้ยเราอยากได้ชื่อแบบ mass mass เหมือนเพื่อนมั่ง
อืม
ถามแม่แม่บอกเฮ้ยมันไม่ได้เพราะตอนเด็กเนี่ย ครอบครัวเราย้ายไปหลายจังหวัด
ครับ
ก็ไปซึมซับภาษาและอารยธรรมต่างๆนานามา
ครับ
ใช่ครับขอนแก่นมั่งละพัทลุงมั่งสตูลมั่ง
อืม
อ่าแล้วก็ไม่รู้แม่ยังไงแม่ช่วงช่วงแม่ท้องเนี่ยแม่รู้สึกว่าชอบกินของว่าน
อืม
อืมแล้วผมก็เลยต้องชื่อว่านไปเลยใช่ตอนนั้นปริยายเลยแล้วก็ไม่งั้นถ้ามีน้องอีกคนชื่อไอ้เข็ม
อืม
สบายเลยคราวนี้
ก็เป็นที่มา ของชื่อว่านเพราะว่าคุณแม่นี่ชอบกินขนมนมเนยอะไรที่มันหวานๆนี่
ครับ อืม
ชอบเลย
ชอบเลยชอบเลย
ตอนที่คุณแม่ตั้งท้อง
ตั้งตั้งครรภ์ใช่ตั้ง
อ่าพอออกมาก็เลยเอ้ยลูกคนนี้ก็ชื่อว่านไปเลยดีกว่า
ใช่แล้วแม่ก็เป็นเบาหวานด้วยตอนนี้สบาย
โอ้ โอ้ว่านทั้งครอบครัวเลย
หวานเจี๊ยบ
โอ้ นั่นแหละครับ ก็เป็นที่มาของชื่อว่านนะครับ
ครับ
และอีกอย่างหนึ่งคือเสื้อเนี่ย ทำไมมันต้องเป็นคำนี้ด้วยครับ
ควรนะ
ขวน
ควร ก็คอละคังหัวแหวนยอหญิง
อืม มันมาจากอะไรครับเนี่ยคำเนี้ย
อืมจริงๆมาจากนะฮะแต่ว่า
อ๋อ
ผมรู้สึกว่าภาษาไทยมันยืดหยุ่นกว่านั้น ครับ
อ๋อ ถ้าพูด พูดคำนั้นออกไปมันจะดูหยาบคาย
จริงๆควยนี่ก็ไม่ได้หยาบคายอะไรฮะควยก็คือเอ่อเครื่องเพศ
อ๋อ
อ่าเป็นอวัยวะที่พวกเราพึงมีอยู่แล้ว
อื
ก็เป็นอวัยวะหนึ่งในร่างกายใช่
ม แต่แต่เราไม่ใช้คำนั้น
เราก็ไม่ใช้คำนั้นซึ่งจริงๆคำนี้มันก็เป็นคำสุภาพนะครับวันนั้นผมไปถามกับอาจารย์ภาษาไทยมาแกบอกว่าถูกต้องแล้วอันนี้คือลงแม่กลก็คือควร
อืม อืม อ๋อมันก็เป็นเป็นคำว่าควร
อ่า ครับ ควร
อย่างนี้ถ้าเปลี่ยนเป็นเอาไปด่า
ได้
คนมันก็ดู ดูซอฟต์ลง
ก็ สามารถพูดในที่ทำงานได้พูดในห้องประชุมคุยกับผู้ใหญ่พูดได้
อ่า โอ้แบบ
ขอบคุณครับ
อ๋อ ไอหัวควรอย่างงี้
หัวควร
อืม ไอควรเอ้ยอะไรเงี้ยอ่า
ไอ้ควรเลยได้ครับได้
ก็ดูแบบดูซอฟต์
ลดแรงปะทะลงมาได้เยอะครับ
อ่า ดูแบบไม่หยาบคาย แล้วก็ทำให้คนที่ฟังมันก็ดู
ครับผม
เฮ้ย ไม่ใช่คำด่าแต่จริงๆเราด่า
ไม่ใช้คำด่า ก็ไม่ไม่แล้วแต่ครับแล้วแต่จิตใจคนที่นำไปใช้มากกว่า
อ๋อ
ใช่ครับ
โอเค ได้ครับ อันนี้ก็ขายไหมครับเสื้อตัวนี้
ขายครับขายครับ
อ๋อ ล่าสุดไปขายงานแคทมาใช่ไหมครับ
เอ้าใช่ครับ
หมดไหมครับ หมด
หมดเลยครับ
โอ้โห แสดงว่าทำ ทำไปพันตัวใช่ไหม
ยี่สิบฮะ
ยี่สิบตัว
ใช่ครับ
สองวัน ขายสองวัน ยี่สิบตัว
วันเดียวครับ
โอ้ หมดเลย ยี่สิบตัว
เหลือเท่าเดิม
เหลือเท่าเดิมเลยนะครับ สำหรับใครที่จะซื้อ ยี่สิบ ตัวนั้นก็สามารถสั่งได้ทางไหนครับ
ทางนี่แหละฮะบับบับฮะ
อ๋อ ไม่ ผม ผมไม่ได้ซื้อมาเหมือนกัน
อ่ะ
อ่า นี่เพราะผมก็มีของผมอยู่
ครับ
อืม อันนี้ถ้าอยากได้ต้องติดต่อทางไหนดี
ติดต่อได้เลยครับก็มีมีอะไร ไลน์ Shop ของควรอ่าไปซื้อได้
อ๋อเอาสะกดอย่างนี้เลย
สะกดนี้เลยครับควร
ควร อ๋อ โอเค
ใช่ครับ
ก็ ยี่สิบ ตัวนั้นก็รออยู่
รออยู่ครับรอจับจองอยู่ได้เลย
อ่า ก็คือวันนั้นที่ไปงานแคทก็ไปฟรีเลย
ก็ไปเหมือน
ไปว่างๆเลย
ไปเจอคนมากกว่าใช่
อ๋อ โอเค ไปเจอแฟนคลับ
ไม่เน้นขาย
โอเคครับก็ไปสามารถติดต่อได้นะครับ
ครับ
แล้วก็นี่ครับเสื้อของ Buffalo Gag
ครับ ขายไหมฮะอันนี้แบบแก
ขายเหมือนกันครับ เพราะวันนั้นก็ไปงานแคทเหมือนกัน
เป็นไงมั่ง
ก็ เหลือเท่าเดิมเหมือนกัน ยี่สิบ ตัว
ไม่ผมเดินไปดูที่บูธบ่อยนะแล้วไปเจอเขานั่งเหมือนนั่งทำเอางานไปทำอ่ะไม่ได้ไปขายเสื้องงเหมือนกัน
อือฮึอือฮึ อืมใช่เพราะว่า เพราะว่า ไม่รู้เราจะรออะไรนะครับ
อืม
ก็หาอะไรทำดีกว่า ดีกว่ารอคนมาซื้อเพราะว่าไม่มีอยู่แล้ว
อ๋อ บ้า
ก็
บ้าที่สุด
หัวอกเดียวกัน
ครับ
โอเคก็สั่งได้นะครับได้ครับได้ครับ
จับมือได้ใช่ไหมฮะอะไรกันโทษทีครับ
ย้อนไปตอนสมัยเรียนพอดีรู้มาว่าคุณว่านก็ตอนเรียนนี่เลือกเรียน เอ่อเขาเรียกว่าเอกกีตาร์ใช่ไหมครับ
อ๋อครับ
อ๋อ แล้วทำไมอยากรู้ว่าทำไมถึงตอนนั้นเลือกที่จะเรียนเอกกีตาร์ ทำทำไมไม่เรียนเอก อี เอ็ก เอก
อ่ะฮะคือคืออย่างนี้ฮะคือตอนนั้นผมผมเรียนไม่ค่อยเก่ง
อืม
ตอนเด็กอะนะเรียนไม่ค่อยเก่งแล้วพอจะเข้ามหาลัยเนี่ยก็ คิดว่าเออเรียนดนตรีแล้วกัน
อืม
ตอนแรกก็ไปสมัครเอกเอกนี่แหละก่อนจะก่อนจะเรียนเอกกีตาร์นะครับก็ไปสมัครละเขาไม่รับ
ครับ อ๋ออ้าว คือเราตั้งใจจะไปสมัคร เอ อี เอ็ก เอ็ก นี่แหละ
ครับ
แต่เขาไม่รับทำทำไมครับ
เขาไม่รับ อาจารย์เขาบอกว่ารับแต่ไก่
อ๋อก็คือเราไปแล้วแต่เขาไม่รับเพราะว่าเราไม่ใช่ไก่
เราไม่ใช่ไก่ ครับ
อ๋อคือคือสาขานั้นรับเฉพาะไก่เลย
รับเฉพาะไก่เลยครับรับเฉพาะไก่เลย
อ๋อ คนคนที่รับนี่เป็นไก่ด้วยไหมครับ
เป็นเกาครับ
อ๋อเป็นเกาแสดงว่ากินกินแต่ไก่
ครับ ครับ
โอ้โห งี้ตอนที่ตึกคณะเขานี่เสียงเป็นไงครับเสียงบรรยากาศในคณะเขาทำไมเราถึงเลือกไปเรียนอยากเรียน เอ อี เอ็ก เอ็ก
คือผมรู้สึกสนใจนะเพราะว่ามันบางทีในคณะที่มีเอกอีเอกเอกเนี่ย
อืม อืม
ผมว่าเป็นแบบเสียงมันเพราะ
โอ้เสียงเพราะ
มีแบบ กระตาก
อ๋อนอกจาก เอ อี เอ็ก เอ็ก ก็มีมีกระตากด้วย
มีอ่าใช่มีวิชาโทกระตาก
อือฮึ
อ่าวิชาตรีกุ๊กกุ๊ก
โอ้กุ๊กกุ๊ก
อ่า
โอ้โห
ครับ
แล้วก็มีแตกแขนงไปเยอะเลย
ก็มีพวก Product Design เป็นแบบจ้อ
อ๋อ
อ่าเป็นจ้อได้
โอ้โห
อืมอย่างเงี้ยครับ
อย่างอย่างที่เขา มีคนบอกว่าแบบเอ้ยถ้าขับเครื่องบินเก่งก็เป็นนักบิน
ครับ
อันนี้ที่ถ้าเรียนจบเป็นนักเก็ตหรือเปล่า
เป็นนักเก็ตก็หลายคนไปเป็นอย่างนั้นครับแล้วโอ้โหไปได้ดีนะ
โอ้โห
ครับ
อันนี้ก็ถ้า น้องๆคนไหนที่สนใจเอกนี้เอก อี เอ็ก เอก
ครับ
จบไปเป็นนักเก็ตนี่
ครับ
ก็แนะนำให้เรียนเลย
แนะนำแนะนำครับ
โอ้โหเนี่ยครับน้องๆที่กำลังศึกษาอยู่นะครับ สามารถนำความรู้เหล่านี้ไปใช้ประกอบการ เรียนการศึกษาได้เลยนะครับ เอ่อพอหลังจากเรียนจบก็เริ่มคุณว่านก็เริ่มทำเพลงแล้วทีนี้แล้ว
ครับ
มันมีเทศกาลหนึ่งครับคืองานแฟต
อ๋อใช่ใช่
อ่าตอนนั้นแบบวัยรุ่นกำลังยุคนั้นเลย
ครับ
คือยังไงก็ต้องไปที่นั่นนะเพื่อไปขายซีดีซึ่งคุณว่านก็ไปด้วยงานนี้งานแฟต
ใช่ อืม ใช่ครับ
เอาซีดีไปขายด้วยใช่ไหม
เอาซีดีไปขายครับ
เป็นไงครับผลการตอบรับเป็นไงบ้าง
โอ้โหก็หลายๆคนก็ให้การตอบรับดีนะครับแล้วก็เหมือน
อืม
เหมือนร่างกายเขาดีขึ้นสุขภาพหัวใจ cardio ต่างๆดีขึ้น
อ๋อคือหลังหลังจากเราเขาซื้อซีดีเราไปนี่คือสุขภาพดีขึ้นเลย
อ่าไม่ใช่ครับในงานเนี่ยเขาจะมีอ่าเกี่ยวกับเรื่องของการ ดูแลอาหารด้วยจะมีเรื่องของการแบบแนะนำการออกกำลังกายด้วย
อืม อื
ครับ
มคือคือแสดงว่า เพลงที่คุณว่านทำเนี่ยทำให้เขาแบบฟังแล้วได้เต้นอะไรอย่างงี้ไหมออกกำลังกายใช่ไหม
ไม่เกี่ยวกับเพลงผมโดยตรงครับ คืองานที่ผมไปเนี่ยมันคืองาน Fat Burn
Fat Burn
หนึ่งเก้าเก้าหก ประมาณนี้ ใช่ครับใช่
โอ้ก็คือเป็นงานของการแบบว่าลดน้ำหนักโดยเฉพาะเลย
ใช่ฮะ อันนี้เราคุยเรื่องงานเดียวกันป่ะฮะ คือวันนั้นไม่เห็นมีซีดีอะไรขายเท่าไหร่ มีน้อยน้อยวงฮะ
อ้าวเหรอครับ
ใช่ครับ
อันนี้ผมทราบมาว่าคุณคุณว่านเอาคนละ Fat หรือเปล่าถ้างั้น
ไอ้เนี่ยฮะ Fat Fat
Fat Face
ไม่ใช่ฮะ Fat Burn ฮะที่ผมไป
Fat Burn
Fat Burn ครับ
โอ้ไม่ใช่งานที่ปาเต็ดทำนะไม่ใช่
ไม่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 นะครับ เห็นคนจัดเป็นเหมือนเป็นนักกล้ามอะฮะ
มีเว มีเวทีแต่มีเวทีไหม
มีมีแล้วมันจะมีสามคนขึ้นไปโชว์ฮะ มันจะมีตัวเหมือนตัวเต้นสามคนพร้อมกันน่ะไอ้ตัวเนี้ยตัว
อ่า อ่าฮะ
burn เลยตัวนำเลย ตัวเบาตัวเบาจะอยู่ซ้ายตัวกลาง
อ๋อตก อ่า
แล้วก็ตัวหนัก
อ่า
เต้นเต้นท่าเดียวกันแต่เต้นคนละแรง
อ๋อ แล้วข้างล่างข้างล่างคือ
เต้นตาม
เต้นตาม
ครับ
อ๋อไม่ใช่แบบว่ากระโดดเซิร์ฟเยี่ยวเยี่ยวอย่างเงี้ยไม่มี
ไม่มีเลยครับไม่มีไม่มี
โอ้ถ้างั้นก็น่าจะข้อมูลผิดพลาดน่าจะคนละ Fat กัน
Fat Burn ฮะ
อ่ะอันนี้ Fat Burn
ครับ
ไม่ใช่ Fat Face นะครับครับทีนี้มาถึงเขาเรียกว่าน่าจะเป็นจุดเปลี่ยนของคุณว่านเลยคือการได้ไปประกวดรายการเรียลิตี้โชว์
อ๋อครับครับครับ
รายการหนึ่งอ่าอันนี้น่าจะหลายคนรู้จักเลยมันชื่อรายการ Final Fantasy ใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ไม่ใช่อันนั้นครับ อันนั้นจะเป็นของ Square Enix ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
ครับ ที่ผมไปจะเป็น Academy Fantasia
อ๋อ Academy Fantasia อ่าอ่าใช่ใช่ใช่มันคล้ายๆกัน
ใช่ ครับ
อ่าทีนี้อยากรู้ว่าทำไมเราถึงตัดสินใจไปประกวดที่นั่นครับ
คือผมดูจากคอนเซปต์ของรายการแล้ว แล้วก็การที่เขาโปรโมทอะไรเงี้ย
อือฮึ
ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูน่าปลอดภัย น่าอุ่นใจ น่าที่จะเอาตัวเองเนี่ยเข้าไปอยู่ในบ้านหลังนี้
อือฮึ อื
ใช่ครับ
มคือไปใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหลังนั้นยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยครับ
โดยที่เราแบบว่าเราเราไม่กลัวเหรอว่าเฮ้ยคนข้างนอกจะมองเห็นเราตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงอย่างเงี้ย
หลายคนคิดแบบนี้แต่ว่าเขาไม่ได้เอาตัวเองเข้าไปอยู่จริงๆนะครับเขาจะเข้าใจผิดๆใช่ครับผม
อ๋อก็อาจจะเข้าใจผิดไม่รู้เรื่องจริง
ผมรู้สึกว่าที่เนี่ยเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุด ปลอดภัยที่สุดเพราะว่าเขาบอกว่าในโครงการเนี่ยในบ้านหลังเนี่ยเขามีระบบกล้องวงจรปิด
ครับ มีกล้องวงจรปิดในบ้านทุกมุมทุกมุมเลย
ในบ้านเลย ทุกมุมเลยครับร้อยกว่าตัวผมรู้สึกว่าเอ้ยแม่งโอเคนะแบบนี้
เฮ้ยมันอันเนี้ยแหละมันคนมันจะเห็นเพราะมีกล้องวงจรปิดนี่แหละผมว่า
อ่า ไม่ครับคือผมรู้สึกว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยมันไม่เห็นเราเพราะว่ามันปิด
อ่าฮะ อืม
อ่าถ้าเป็นเขาบอกว่าติดกล้องวงจรเปิดเนี่ยผมแม่งไม่สมัครแน่นอน
โอ้โอ้โหคือเราเห็นข้อมูลมาก่อนแล้วแหละว่าเขาลงไว้เลยมีกล้องวงจรปิดทุกมุมนะ
ครับ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงเราก็เลยตัดสินใจลงเลยโอ้โหเพราะว่าเขาติดกล้องปิด
ปิด
ถ้าบอกว่าติดกล้องวงจรเปิด
โอ้ไม่เป็นส่วนตัวเลยครับ
โอ้เราก็ไม่ไม่กล้าเข้าเลย
ไม่ดีแน่ๆครับ
โอ้โหนี่ก็ถือว่าเป็น การตัดสินใจที่ถูกต้องนะครับ เพราะว่าเวลาเข้าไปนี่คือ ตอนนี้ก็คือออก พอออกมานี่รู้ไหมว่า ว่าคนอื่นข้างนอกเห็นหรือไม่เห็น คือได้ เราได้เห็นตัวเองไหม หรือว่า
ไม่เห็นครับไม่มีใครเห็นอยู่แล้วครับ
ไม่เห็น ไม่มีใครเห็นนะ
เพราะว่าวงจรปิดครับ
มันปิด
ครับ
โอ้โห ทำอะไรในนั้นก็ไม่เห็นเลย
ไม่ไม่เห็นหรอกครับ
โอ้โห แล้วผมเหมือน เหมือนเห็นคุณตลอดเลยนะ
คุณคิดไปเองครับ
เออ นะ เหมือน เหมือนพวกเราคิดไปเอง ทีนี้พอเข้ามาถึงหลังจากเราจบการประกวดไปแล้ว
ครับ
เราก็ได้มีโอกาสออกอัลบั้มแรกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ชื่ออัลบั้มว่า
Soloist ครับ
Soloist โห ต้องบอกว่าอัลบั้มแรกก็เป็นที่รู้จักโดยทั่วประเทศเลยเพราะผม
ครับ
ผมก็ได้ฟังเหมือนกัน
ครับผม
ยิ่งเพลงที่แบบยังดังมาถึงทุกวันนี้ยังมีร้องกันแบบโอ้โหทั่วบ้านทั่วเมืองก็เป็นเพลงที่ชื่อว่าระยะปลอดภัย
ครับ
อ่า นี่หลายคนอยากรู้เลยว่าเฮ้ยที่มาของเพลงเนี้ยมันมาจากอะไรครับระยะปลอดภัย
คือเพลงระยะปลอดภัยเนี่ยมันไม่ได้มาจากตัวผมโดยตรงคือมันจะมีช่วงที่ผมอายุประมาณยี่สิบเนี่ยที่เริ่มทำอัลบั้มเนี่ยครับ
อืม ครับ
คือพอดีลุงข้างๆบ้านบ้านติดกันเลย
อืม
ชื่อลุงไพ
อ๋อลุงไพ
ใช่แล้วลุงไพเนี่ยแกเป็นมะเร็งปอดใช่ผมก็ไปเฝ้าเพราะว่าด้วยความที่ลูกหลานแกต้องออกไปทำงานแล้วผมก็เออช่วงนั้นก็นั่งเขียนเพลงอยู่ที่บ้านก็เลยบอกว่าไปทำงานเดี๋ยวผมดูลุงให้ลุงไพ
อ๋อ อ่า ก็คือเราไปดูแล้วก็ไปเขียนเพลงด้วย
ใช่เพราะลุงไพก็เห็นผมมาตั้งแต่เด็กๆผมก็มานั่งแล้วช่วงนั้นก็เออยังคิดชื่อเพลงไม่ออก
ครับ อือฮึ
สักประมาณบ่ายสามโมงครึ่งนะครับหมอก็แวะมาที่บ้านลุงไพ
อือฮึ ครับ
หมอก็บอกว่าลุงไพครับทำใจดีๆนะครับ
อืม
ลุงไพเป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้ายแล้วครับ
โอ้โห
เท่านั้นนะครับผมรู้สึกว่าโอเคถึงลุงไพจะจากไปแต่ผมได้ชื่อเพลง
อืม
ระยะปลอดภัยทุกวันนี้ผมยังคิดถึงปอดของลุงไพอยู่เลยครับ
โอ้โห โอ้โหเป็นที่มาที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นที่แรกเลยที่มาเปิดเผย
ครับ
นะครับสำหรับที่มาระยะปลอดภัยซึ่งถ้าวันนั้นลุงชื่อแหกชื่อเพลงก็จะเปลี่ยนเลย
ก็ได้นะฮะก็เป็นระยะปอดแหก
โอ้โห
ใช่ครับหรือว่าถ้าเกิดแกเป็นมะเร็งที่จุดอื่นก็จะอีกเรื่องหนึ่ง
อือฮึ โอ้โห
เช่นเป็นมะเร็งกระดูก
อือฮึ
จะเป็นระยะกระดูกภัย
โอ้ก็
ก็
คือนั่นแหละผมถึงบอกว่ามีความแบบเหมาะเจาะพอดี
ครับ
ที่มีลุงที่ข้างบ้านชื่อไพแล้วก็เป็นมะเร็งปอด
ครับ
ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับที่เพลงนี้จะเกิดขึ้นได้ถ้า
ครับ
ถ้าไม่มีความเหมาะสมอะไรพวกนี้มา
ใช่ครับ
รวมกันพอดีกลายเป็นเพลงระยะปลอดภัย
ครับ
สุดยอดมากๆเลย อัลบั้มต่อมาครับ
ครับ
ก็มีเพลงที่เขาเรียกว่าเพลงฮิตอีกแล้วครับ ชื่อเพลงว่า อันนี้เป็นเพลงที่ชื่อเพลงที่ผมแบบเฮ้ยได้ยินแล้วเห็นปุ๊บสะดุดเลยว่ามันแปลกแปลกและแตกต่างมาก ชื่อเพลงว่าอยู่บำรุง
อ๋อครับ
อ่าอันนี้ที่มาอยู่บำรุงคืออะไรครับ
คือผมรู้สึกว่าผมสังเกตตัวเองว่าผมเป็นคนใจถึงพึ่งได้
อืม
ครับ
เพราะว่าเราเราเราเขาเรียกว่ามีคนที่มาขอความช่วยเหลือเราก็สามารถทำให้เขาได้ตลอดเลย
คือผมผมรู้สึกว่าหลายครั้งผมได้ให้การช่วยเหลือคน
อืม
อ่าโดยเฉพาะที่ในพื้นที่ผม
อืมพวก
อ่าที่ผม
เวลายุงเยอะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเขาช่วยช่วยได้หมดเลย
ช่วยได้ช่วยได้ครับช่วยได้ครับ
ถ้าผมแบบเฮ้ยที่บ้านคุณว่านยุงผมเยอะ
ผมโทรสั่งได้เลยครับก็เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ไปจัดการ
ฉีดยุงให้ได้เลย
ใจถึงพึ่งได้อันนี้ไม่ต้องห่วง
โอ้โฮ
ใช่ครับ
แล้วยังไงครับทำไมถึงอยู่บำรุง
ก็คือนอกจากใจถึงพึ่งได้แล้วเนี่ยผมเป็นคนที่รู้สึกว่าชอบบรรยากาศของการเฉลิมชอบการฉลอง
อ๋อ
ครับมันก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยถ้าเราใจถึงพึ่งได้แล้วเราชอบชวนเพื่อนมาเฉลิมฉลองกัน
อ๋อ
มันก็โอเค
หลังจากแบบความสำเร็จแล้วในในการแบบว่าช่วยเหลือกันสเสร็จสิ้นปุ๊บ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
เราก็ต้องมีการเฉลิมฉลองกัน
ต้องมีเฉลิมฉลองครับแล้วผมก็รู้สึกว่าโอเคถ้างั้นก็เออมันก็เหมาะแล้วที่จะเป็นชื่อเพลงครับ
อ๋อ อืมก็เลยถ้าเรียกต่อๆกันก็คนน่าจะคุ้นเลยทีนี้
น่าจะน่าจะคุ้นน่าจะคุ้นครับ
ว่าน
อืม
อยู่บำรุง
ว่านอยู่บำรุง
อาก็เป็นคนที่พึ่งได้ตลอดเลย
อ่าฮะ ใช่ครับ
นะครับมีว่านไม่มียุงอาอันนี้ก็เป็นสโลแกน
อืม ครับ
ได้เลยนะครับโอ้โฮเป็นที่มาที่ค่อนข้างเสี่ยงอยู่นะครับในการยุงกัดอะไรพวกนี้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากให้ยุงกัดติดต่อคุณว่านอยู่บำรุงทีนี้พอคุณว่านออกเขาเรียกว่าออกซิงเกิลมาหลายๆหลายๆเพลงปุ๊บเริ่มสังเกตครับว่าเฮ้ยทำไมคุณว่านชอบแต่งชื่อ
อืม
ให้มันแปลกแบบเอ้ยไม่เป็นชื่อแบบธรรมดาธรรมดาเลยทำไมเราถึงต้องตั้งแบบชื่อเพลงแปลกๆด้วย
คือด้วยความที่เพลงในในในไทยเราเนี่ยเพลงมันเยอะแล้วก็มีซิงเกิลใหม่ออกเยอะผมก็เลยคิดว่าถ้าแต่งชื่อเพลงแบบธรรมดาเนี่ย
อืม อืม ครับ อือฮึ
เดี๋ยวคนไม่จำ
อ๋อคือชื่อธรรมดามันได้ยินหรือว่าเห็นกันทั่วไปอยู่แล้ว
ครับ ใช่ครับ
อืมก็เลยไม่จำเราก็เลยทำเขาเรียกว่าแต่งชื่อหรือว่าคิดชื่อเพลงให้มันแปลกเพื่อที่ตอนนี้คนก็จะจำแม่นเลยใช่ไหม
เดี๋ยวไม่จำ ก็ไม่จำครับ
ไม่จำ
ครับ
ไม่ ไม่ได้ช่วยเลย
ไม่ช่วยครับ
ไม่ช่วยเลย เพราะงั้นจริงๆก็ ก็ไม่ต้อง ไม่ต้องแปลกก็ได้ ใช่ไหมหมายถึง
แต่ถ้าไม่แปลกเนี่ยเดี๋ยวคนจะไม่จำ
อ๋อ
ครับ
อย่างชื่อ อย่างชื่อเพลง อ่ะ เมื่อกี้ที่พูดไปก็ถือว่าแปลกนะ อยู่บำรุงอะไรอย่างงี้
ครับครับ
มี มีแปลก แปลกกว่าอยู่บำรุงไหม
หมึกนึ่งมะนาวครับ
โอ้ อันนี้ก็ชื่อเพลงเหมือนกัน
ชื่อเพลงครับ
อ๋อถ้าเรา
ชื่อเพลง
ถ้าเราตั้งชื่อว่ามะนาวแบบเฉยๆ มันก็ดูธรรมดาไป
ธรรมดาไป หรือว่ารีเจนสู้
อ่ะ
รีเจนสู้
รีเจนสู้ อันนี้ก็อีกชื่อเพลงหนึ่งที่รู้สึกว่าแปลก
ใช่ครับ
โอ้โห ถ้าเราแต่งเปลี่ยนเป็นชื่ออะไรนะ แบบธรรมดาธรรมดา
ก็รีเจนซี่
อ่า รีเจนซี่
ครับ
มันก็ได้ยินกันทั่วแล้วก็เปลี่ยนแค่ซี่กับสู้
ได้ยินกันบ่อย เปลี่ยนไปเลยครับ
ซึ่งคนก็จำ
ก็จำเพราะว่ามีหลายคนเอาเนี่ยเดินไปร้านร้านชำ
อ่า
บอกเฮียเอารีเจนสู้ขวดหนึ่งเฮียบอกไม่มีเอาลำบากอีก
อ่า
ใช่
อ๋อ คนเหมือนติด ติดปากไปแล้ว
ใช่ครับ
แบบฟังบ่อยจน เอ้ย เดินไปซื้อบอก รีเจนสู้ อ้าว ไม่ใช่เฮียงงเลยเป็น
ไม่มีงงกันหมด
จริงๆมันต้องซี่
ซี่
อ๋อ
ครับ
อันนี้ก็เลยเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับในการคิดชื่อเพลง
ครับ ใช่ครับ
อ๋อ ก็มีชื่อแปลกๆมาเรื่อยๆเลยนะครับ มาถึงเพลงซิงเกิลล่าสุดครับ
ครับ
อย่างที่เมื่อกี้ก็ได้บอกว่า ชื่อเพลงแปลกอีกแล้ว
อืม
ชื่อเพลงเพลงนี้ชื่อว่า คนที่ไม่ใช่บังกระสุนให้ก็ว่าเสือก
ครับ
มันทำไมถึงต้องเป็นเพลงนี้ครับ ชื่อเพลงนี้
คือคือเริ่มต้นเนี่ยเพลงนี้มันจะต้องเล่าใช้เวลานิดนึงพอพอมีเวลานะครับ
อืม อืม สัก มี มีมีครับมีมี
ไม่นานเท่าไหร่ไม่นานเท่าไหร่ก็คือว่าเริ่มต้นเนี่ยจริงๆมันวันนั้นนะผมไปแล้วก็กำลังจะเขียนเพลงเพลงนี้แหละ
อืม
แล้วก็โอเคเราได้เนื้อร้องได้ทำนองมาแล้วเฮ้ยโอ้คลิกเลย
อืม อืม
แล้วตอนแรกเพลงเนี่ยมันจะไม่ได้ชื่อยาวๆแบบนี้นะครับ มันจะเป็นชื่อคนไม่ใช่บังสุกุลให้เขาว่าเสือก
อืม อ๋อ บังสกุลก็คือเผา
ใช่
อ๋อ
ผมรู้สึกว่าเฮ้ยพระบอกว่าอย่าเลย
อือฮึ
อย่าโยม อืมมันเป็นเรื่องเป็นตายด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมันแบบมี มีความแบบอัปมงคลนิดนึง
ใช่ครับ
จะไปอยู่ในเพลงมันก็
อ่าอาจจะไม่ดี
ไม่ดี
ผมก็เลยเปลี่ยนแล้วกันเป็นบังกระสุน
อืม
เพราะว่าเหมือนเราทำอะไรเพื่อคนอื่นแล้วเขาไม่อยากให้เราทำอ่ะ
อา
ถึงเราจะทำดีให้ตายแค่ไหนเนี่ย เราก็เป็นคนที่ไม่ใช่อยู่ดี ก็ยังเสือกอยู่ดี
อ๋อ ก็ยังเสือกอยู่ดี
ใช่ครับ
โอ้ แล้วถ้า แล้วถ้าสมมุติเป็น เป็นอันนี้ได้ไหมครับ คนที่ไม่ใช่บังกะโลให้ก็ว่าเสือกอันนี้ถือว่า
อันนั้นได้แต่ว่าแต่ว่าคุณต้องอยู่ริมเล
ได้ อา เป็นเนื้อเพลงจะเป็นอยู่ชายทะเลแล้วทีนี้
อ่าถ้าคุณเป็นแบบเป็นบีชบอย
อา
อ่า คุณทำเช่าห่วงยางด้วย คุณสามารถคนที่ไม่ใช่บังกะโลให้
อืม
ก็ว่าเสือก
อ๋อก็ก็เป็นจะเป็นอีกอีกเรื่อง story หนึ่ง
ใช่ครับ ผมเคยลองนะวันนั้นไปแต่ว่ามันก็ไม่แมทช์เท่าไหร่มันเป็นคนที่ไม่ใช่บังกลาเทศให้ก็ว่าเสือก
อ๋ออันนั้นก็
ก็ไม่ได้
มันก็จะเป็นแนวแบบว่า
นะฮะ
อีกอีกแนวเลย
มันจะมีเรื่องแบบตะวันออกกลางมีอะไรเกิดขึ้นที่ผมว่ายากไปหน่อย
มี อ่า มันจะดูไม่
ครับ
ไม่ไม่เขาเรียกว่าไม่ คลิกกับคนไทยเท่าไหร่มันก็จะเป็นอีกชาติหนึ่งเลย
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
โอ้แล้วถ้าเป็น คนที่ไม่ใช่บางคนให้ก็ว่าเสือกอันนี้
อันนี้เราตีตลาดแบบนี้ยากพี่คือหมายถึงว่าถ้าเรานึกถึงบังโคลนเนี่ย
ยาก บางโคลน
เราจะไม่เห็นหน้าผม
อ๋อ
ลองลองจินตนาการนะครับมันจะเป็นรูปเช
อ่า อ๋อใช่
นะ บังโคลนมันจะมีรูปหรือไม่ก็น้าน้านกฉัตรชัยใส่แว่นหรือแลมโบ้
ใส่แว่น Ray-Ban อ่า แลมโบ้
เราจะไปตีตลาดบังโคลนยาก
อ๋ออันนี้จะเป็นเน้นไปทาง
นะ
สิบล้อ
ใช่เราไปตีตรงนั้นไม่ได้แล้วเราไม่สามารถเอาหน้าเราไปไว้ที่บังโคลนเขายากยากจริงๆผมว่ามันเป็นไม่ได้
อ๋อ เออ ยาก โอ้โอเคงั้นก็ย้อนกลับมาชื่อเพลงนี้
ครับ
ที่เราใช้ก็คือคนที่ไม่ใช่
บังกระสุนให้
บังกระสุนให้ก็ว่าเสือก
ครับ
ถ้าอ่ะถ้าจินตนาการถ้าเป็นผม
อืม
เออเป็นผม คุณว่านจะมาบังกระสุนให้ผมไหม ถ้าผมกำลังเนี่ย ผมกำลังเนี่ยอยู่ในรายการเนี้ย
อ่ะอ่ะ
มีคนมาข้างหลังผม
มายิง
กำลังจะยิงผมเลย
ครับ
คุณว่านจะบังกระสุนให้ผมไหม
ไม่ฮะ
ไม่
ไม่ฮะ
ไม่คิดเลย
ไม่เลยฮะฝันไปเถอะ
โอ้
ใช่
ก็ รู้สึกว่า ตอบเร็วดีนะครับไม่ไม่ต้องมีไม่มีการประมวลผลอะไรเลยในสม
ครับ ไม่ต้องก็น้าก็ตายไปผมก็ยังไม่อยากตายนี่ผมมีต้องอะไรต้องทำอีกเยอะ
อืม โอ้โหแล้วรายการนี้ใครจะมาทำต่อ
ก็ ไม่ไม่ไม่รู้ครับ
ก็คือจบไปเลย
เรื่องของเรื่องของรายการนะผมไม่รู้
เหรอ โอเคก็ เนี่ยครับเป็น เรียกว่าการตอบแทนของแขกรับเชิญกับรายการนี้เราก็ได้เห็นกันนะครับว่า
ครับ
เขา ดีกับผมแค่ไหน โอเคครับก็ เขาเรียกว่าได้สอบถามหรือว่าได้สัมภาษณ์คุณว่าน ทุกแง่ทุกมุมแล้วโอ้โหเรียกว่าเป็นคำถามที่ค่อนข้าง
ครับ
เซนซิทีฟมากๆนะครับแต่ก็
ครับ
ก่อนจะจากกันไปครับ รายการเราก็จะมี ถ้าเป็นศิลปินมาแล้วก็มีให้แบบโชว์
อ๋อ
ดนตรีเล่นดนตรีหรือไม่ก็ร้องเพลงอะไรครับ
ครับ
ซึ่งวันนี้ก็ อยากให้คุณว่านร้องเพลง
อ๋อฮะ
เพื่อแบบว่าช่วงท้ายรายการ
ครับ
ให้เราหน่อยได้ไหมฮะ
แต่แต่ต้องใช้ต้องกีตาร์อะไรไหมฮะ
อ๋อไม่ต้องอันนี้ร้องโชว์พลังเสียงเรา
อ๋อ
สดๆเลย
ได้ได้ครับ
เป็นเป็นเพลงเอ่อผมชอบเพลงนี้ระยะปลอดภัย
อ๋อที่เราคุยกันไปแล้วเรื่องปอดลุงไพด้วยเออดีดี
อ่า อ่าใช่ระยะของปอดลุงไพ
ครับ
อ่าอยากให้ร้องเพลงนี้นิดนึงอ่ะลองลอง sample สักสักสักหน่อย
จะเป็นคีย์ A ครับ
อ่าอ่า
มีบรรยากาศฝนตกรถติดช่วยฉันยังมี
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
ผมว่าไอ้เวอร์ชันนี้มันน่าจะรู้สึกธรรมดาเกินไปสำหรับคุณว่านและเพราะว่าเป็น
อ๋อ ครับ
นักร้องที่มีความสามารถเยอะนะครับในการใช้ช่องเสียงต่างๆเดี๋ยวผมอย่างนี้ดีกว่าเอาร้องเพลงระยะปลอดภัยนี่แหละแต่ผม
ครับ อืม อืม
ขอเป็น conductor อ่า
conductor
ผมมีไม้มาครับ นี่มามาจากร้าน อันนี้ไม้ conductor เลย
ไม้ conductor
ใช่มาจากชายสี่
อ๋อ
อ่าร้านชายสี่นะครับ
ครับ
ก็ง่ายๆครับง่ายๆ ถ้าตรงนี้อยู่ตรงกลาง
ครับ
ก็คือคุณว่านก็ร้องปกติ
ปกติ
อ่าแต่ถ้า ขึ้นอย่างนี้ก็คือเสียงสูง
เสียงสูง
อันนี้ก็คือลงต่ำ
เสียงต่ำ
อ่า
ครับ
แต่ถ้าผมวนอย่างนี้จองวองแจงแวง
จองวองแจงแวง
อ่าจอง
สี่พยางค์อย่างนี้จองวองแจงแวงจองวองแจงแวงโอ
อ่า อ่า อ่าใช่ถ้ายังวนอยู่ก็ต้องจองวองแจงแวงเรื่อยๆ
เคครับ โอเคครับ
แต่พอดึงเข้าหาตัวนี้ต้องมาแล้วโบ๊ะ
โบ๊ะ
อ่าต้องโบ๊ะ
ปกติเวลาเราเรา โบ๊ะเนี่ยมันจะเหมือนตอน ถอนออกป่ะฮะ
อ่าก็อันนี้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 คือจุดปกติ
อันนี้คือวัตถุ
อ่าแล้วก็ดึงออกเลยมันต้องโบ๊ะ
โบ๊ะ
อ่า
โอเค
โอเค
จองวองแจงแวง
อันนี้ก่อนอันนี้ก่อนอันนี้ตรงกลางธรรมดา
ธรรมดา เสียงสูง เสียงต่ำ
อ่า
จองวองแจงแวงจองวองแจงแวง
แล้วถ้าดึงเข้า
โบ๊ะ
อ่านี่ถูกต้อง
ครับ
โอเคพร้อมแล้วเริ่มได้เลยนะครับ
ครับ
สามสี่
ช่วงเวลาดีๆที่เธอและฉันไม่ต้องกังวลอะไรเป็นช่วงเวลาดีๆที่เราทั้งสองจะมีแต่ความเข้าใจวันนี้เป็นวันดีๆวันนี้เราควรจะทำอะไร
มาแล้วนะจะมาแล้วนะ
โอ้ วันที่อะไรอะไรก็ดูจะเหมือนจะคอยเป็นใจให้กันวันนี้จะทำอะไรก็ดูจะไม่ต้องระแวงหรือว่าวันนี้คือวันดีๆมีฉันและเธอคนดีเท่านั้น โอ้ มีบรรยากาศฝนตกรถติดช่วยฉันจะมีมือเปล่าว่างอยู่ให้จับเท่านั้นลองดูจองวองแจงแวงจองวองแจงแวงจองวองจะมีอะไร เอามือไปแตะหน้าผากว่าตัวร้อนไหมเอาเธอมากอดข้างกายแม่แบ่งใครใครมีเราเพียงเท่าโบ๊ะเธอและมีฉันโบ๊ะอยู่ในวันสามโบ๊ะคานจังวงจังแหวงไอ้เหี้ย โอ้ย
ได้
เอามือไปแตะโบ๊ะแตะโบ๊ะเลยเนี่ย
สนุก สนุกอ่ะ กูว่าสนุก ได้นะ
ได้ได้แล้ว
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ โอ้
ไอ้สัสมันหลุดตอนนี้แหละ เฮ้ยน่าเล่นนะกูกูสนุกมากเลยตอนเมื่อกี้
จองวงแจงแหวงโบ๊ะ